ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บ่อตกกุ้งนะครับนครเจเจนะครับประชาอุทิศ เจ็ดสิบหกนี่นั่น <laughs> แล้วผมก็จะได้ตกกุ้งด้วยนะฮะ แต่พอดีว่าเรามาถึงวันนี้มันยังเช้าอยู่นะครับยังยังไม่ใช่เป็นเวลาที่เขาเปิด นะครับปกติวันธรรมดาเขาจะเปิดให้ตกบ่ายสามจนถึงเที่ยงคืนนะฮะแล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดเที่ยงจนถึงเที่ยงคืน <coughs> พอดีผมมาถึงก่อนก็เลยมานั่งคุยกับเจ้าของบ่อนะครับพี่พนมนะฮะแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราจะได้ลอง ตก จริงๆด้วย <laughs> ว่าเขาใช้เหยื่ออะไรนะฮะแล้วก็กุ้งที่นี่ตัวอะไรขนาดไหนนะเดี๋ยวลองลองตามมาดูแล้วกันที่นี้ไม่ได้พาตกปลานะที่นี้พาตกกุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะอยู่ที่บ่อกันยันเย็นเลยยัน ลูกค้าเข้าจริงๆเลยนะครับเราตามดูครับ นี่ฮะ
ตับปลาพง
ตับปลากระพง ครับแล้วก็เกี่ยวแบบนี้นะฮะ อ๋อให้อยู่กลางๆนี่ครับ
ได้
ลองดูนะฮะ ปุ๊บแล้วก็ ดันลงไป ดันลงไปปุ๊บอันนี้ทุ่นมันก็จะ
รอ
อยู่
รอได้
ผิวน้ำแล้วก็ ทุ่นจะอยู่ผิวน้ำแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น เหยื่อ อยู่ตรงพื้นบ่อนะครับ นี่เป็นคันของบ่อ บ่อก็จะมี มีอันนี้ให้ด้วยใช่ป่ะ
มีครับ
มีให้หมดทุกอย่างเลย
มีทั้งหมดทุกอย่าง
ชั่วโมงร้อย
ครับ
มีกรรไกรมีเหยื่อมีแต่ถ้าแต่ถ้าถ้าไม่มีคันมาก็
มาต่อตัว ที่บอกมี
มีให้เช่าด้วย
ไม่เช่าฟรีให้ให้ฟรีๆเลย
ให้ยืมเลยฟรีๆเลย โอ้ ฮะ แต่อันนี้ก็คืออาจจะกินยากนิดนึงนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงกุ้งนะ <laughs> เพราะกุ้งเหลือจากเมื่อวาน เรายังไม่ได้ลงกุ้ง อันนี้เราทำ วิดีโอเล่นๆกันนะเพราะบ่อยังไม่เปิดนะเพราะนี้มันเพิ่งจะ เก้าโมงสี่สิบแปดปกติบ่อเปิดบ่ายสามโมงเสาร์อาทิตย์เปิดเที่ยง
เที่ยงวันเที่ยงคืน
นะถึงเที่ยงคืนนะฮะ อ่าอันนี้นะ เราก็ลองดูเพราะว่ากุ้งหลงเหลืออยู่จากเมื่อคืนมาประมาณสักสองสามโลได้มั้งอยู่ในนี้ นะ บ่อตกกุ้ง นครเจเจนะครับ ฝากไว้ด้วยประชาอุทิศ เจ็ดสิบหกนะฮะทุ่งครุกรุงเทพมาไม่ถูกกด Google Map เลย นะครับนี่ครับบรรยากาศบ่อนี่อันนี้คือคือยังไม่เปิดนะเพราะยังเช้าอยู่ แต่ถ้าเปิดได้บ่ายๆถึงเย็นคน เต็มแอดครับไม่ต้องห่วง
วันนี้ลงกุ้งใหญ่แล้วครับ
มีรางวัลรางวัลตลอดวันแจกรางวัลตลอด
วันนี้ลงแปดตัวโล สิบตัวแปดตัวโลครับ
ไซส์แปดตัวโลก็ตกโลละขีดกว่านะไอ้ตัวละขีดกว่า ได้กี่คันป๋า
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดคัน พร้อมรางวัลแจกตลอดตลอดตลอดตั้งแต่บ่ายสามโมงไปจนถึงเที่ยงคืนอ่ะ นะใครที่ชอบตกกุ้งก็ฝากไว้ด้วย
ของรางวัลด้วย
นะฮะ โอ้โห ไซส์นี้นะครับ นี่ครับนี่คืออาการของ กุ้งที่กินแล้วนะฮะ ยกนะครับวีด โอ้ย สู้เหมือนปลาเลย โหนี่คันอะไรเนี่ยเดี๋ยวจริง โอ้ครับ โอ้โหคันลงสวยมาก
ตลา
โอ้โหนี่นี่
สายกุ้งครับ
ไซส์กี่ตัวโลครับเนี่ยป๋า
อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสิบสองตัว
สองตัวโลอ้าวหล่นไปแล้ววับ โอ้นี่เข้าเข้าเต็มปากนะเลยไม่เลยไม่หลุดนะ
เต็มปากนะครับ กินเต็มปาก
โอ้ โอเคครับหนึ่งแต้มนะครับครับพอเสร็จแล้วเราก็ ต้องปลดมันไงครับวิธีปลดเผื่อบางคนปลดไม่เป็น ก็ดึงเข้ามาอย่างนั้นเลย
ต้องจับกล้ามก่อน
อ๋อโอเค แล้วคันลงอ่ะ ปึ๊บจับกุ้งแบบนี้นะครับนี่
จับกล้าม
จับกล้าม
มันจะได้ไม่หนีบครับ
รวบไว้อย่างนี้
มันกินเข้าปาก ครับ เต็มปาก
อื มเต็ม
เก็บไว้ก่อนเหยื่อของเรา
<laughs> นี่ก็จะลาก กุ้งเก่านะครับขึ้นมา เพราะว่า นี่ครับสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเดี๋ยวจะลง กุ้งล็อตใหม่ลงไปนะครับเปิดแรกห้ากิโล แล้วก็ลงอีกทุกๆครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงละสองกิโลไปเรื่อยๆจนกว่าจะเที่ยงคืนนะฮะ เหลือจากเมื่อวานนี้นะฮะ กี่ตัวไม่รู้ยังไม่มีใครรู้ว่าเหลือกี่ตัว อุ้ยมีตายคายตายตายอยู่ใต้บ่อด้วย อ่ะ นี่เราช้อนขึ้นมา อย่างนี้กิโลเนี่ยป๋า
หลายโลกันนะ
ในกุ้งแม่น้ำนะ
ต้องต่ำๆเนี่ยเหลือขนาดนี้
แล้ว อ่านี่ที่ตาย
รอบ
นี่ที่ตาย
อันนี้เหลือ
อันนี้ที่เหลือที่มีชีวิตอยู่โอ้
ได้หลายโล
อ่านี่ก็จะเป็นการลากกลับมานะฮะจากตรงนู้นนะครับเมื่อกี้ที่เราลากไป เพราะมันต้องเอาออกให้หมดจริงๆนะฮะกล้ามเกิ้มที่หลุดนะฮะไม่งั้นจะทำให้น้ำเสียได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวรถ กุ้งก็จะมาแล้วนะครับ นี่ครับ ติดเตาเลยครับเอาแย่ โอ้โหยังมีอยู่เลยครับคิดดูฮะ ขนาดลากไปเที่ยวกันนะ โอ้โห ไปแอบอยู่ตรงไหนตอนลากไป มันแอบได้ <laughs> แน่นอนนี่หลายตัวเลยเนี่ย โอ้เหลือไม่น้อยฮะ ขนาดลากไปเที่ยวกันนะ นี่อ่ะ เหลือเป็นโลครับทั้งบ่อตกปลาทั้งบ่อตกกุ้งนะบ่อตกเล่นบ่อบุฟเฟ่นะฮะ ศูนย์รวมเลยนะ ประชาอุทิศเจ็ดสิบหกนะนี่ข้างในนี่บ่อตกกุ้งนะ โอ้โหนะครบวงจรเลยตรงนี้ก็เป็นบ่อบุฟเฟ่นะฮะ มีบ่อปลาเกร็ดด้วยนะฮะบ่อปลาเกร็ดมีอยู่ทางนู้นนะ เราเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะบ่อปลาเกร็ด อย่าเล่นกลับนะ อย่าเล่นกลับนะ พ่อพ่อ นี่ก็เป็น เวลาจริงแล้วนะฮะ ปล่อยลงไปห้ากิโล ครับวิธีเกี่ยวนะ ตับกระพงหรือว่าหัวใจไก่
หัวใจไก่
หัวใจไก่ นี่เกี่ยวกับการตกกุ้งใช้สองคนที่แล้วที่มามันเปิดบ่อหรือเปล่าครับ ดูไม่เหมือนเลย
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
อาหารที่นี่นะครับ ก็ไม่ได้มีเฉพาะ กุ้งกับปลานะฮะ ก็มีหลากหลายมากนะครับ แต่ที่เราสั่ง เป็นกุ้งกับปลาเพราะว่า เราจะกินกุ้งกับปลาครับ อืม
บอกทำไมวะพี่ประโยชน์คืออะไร
ให้เขารู้ให้เขารู้ว่ากูจะมากินกุ้ง
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วก็กุ้งที่เนี่ย
กุ้งตัวใหญ่ตัวใหญ่ที่นี่
มันไซส์ใหญ่
ใช่ครับ
เออ
ชอบใหญ่ๆแล้วใช่
ประมาณแปดแปดตัวสิบตัวโลอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นี่นี่ อืม
ขาวจั๊วเลย
นี่ไม่ดูนี่ไม่ดู
เฮ้ยไม่ใช่พี่
ว่าไงเฮีย
อันนั้นจมูก
ตาตา
ใช่
อือ
อร่อย
อ๋อพูดเราพูดแบบรายการพูด
texture texture เป็นไงครับพี่ฮะ
เราเราเรา
มีความจุยซี่ของกุ้งไหมครับพี่ จุยซี่
คือ สัมผัสแรกเนี่ย
วันแรกครับ
ทำมือเราทำมือแล้ว มีความรู้สึกว่ากุ้งเนี่ย เป็นกุ้งเลยนะ
นั่นไง
กุ้งเลยนะ ต้นโดนนะต้น
ผมเหรอ
ครับผม
มา
อันนี้กูทิมจริงนะ อ่าให้หยิบเองให้หยิบเอง
ผมเองดีกว่าพี่
คือเดี๋ยวหาว่าผมบิ้วไง
ใช่เดี๋ยว
เออแล้วโรดไปชิมนี่ชิมนี่แล้วบิ้วบ่อย
พูดพูดได้จริงๆเลยใช่ไหมว่ามันอร่อยหรือยังไง
พูดได้จริงเลยว่าว่ามันเป็นยังไง
ไม่มีใครโกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
ดูบอกเขาด้วย
เยี่ยมาก ใช่ไหมกุ้งเป็นยังไง
อืมเชิญแดกแดกเอาอิ่มเลยครับคุณผู้ชม พี่กินไม่เป็นนี่หางขาดเนี่ย ต้องเอาปึ๊ดดูดไปด้วย ไปไงอ่ะไปไงไปไงไม่แกล้งแล้วไม่แกล้ง ไอ้ที่หายก็ถึงพยักหน้าอย่าง
เคี้ยวก่อน
พูดไม่ได้พี่
เดียวเลยเอา
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
อ่ะกูกลัวเวลามึงอร่อยเลยกูรู้มึงต้องพึ่งว่า
ต้องเล่นด้วยเหรอ
เล่นเล่นเล่น อ้าวแต่แว่นแล้วพูดแต่แว่นแล้วพูดจะได้เท่ๆ
อร่อยครับพี่อร่อยครับนุ่มมากครับแล้วก็ แน่นสัสๆเลยพี่ มันเป็นสัตว์ไงพี่
อ๋อ ถ้าสรุปว่ากุ้งนี้เนี่ยใหญ่
แน่นมาก ใช่
สด
การันตีครับ
อร่อย
ไม่ได้พูดเล่น
การันตีโดยช่างภาพ
ใช่
ช่างภาพแดกไปจะจะให้ดูสองโลสองโลเลยแค่นี้ ช่างภาพแดกไป
นี่
บ่อตก กุ้ง
ครับ
เจเจนครเจเจนะฮะ บางคนบอกเจเจนครหรือนครเจเจ
นครเจเจใช่
นะก็อย่างที่เห็นในภาพนะในวิดีโอก็คงเห็นแล้วว่าเรา
แล้วอิ่มกันแล้วเหรอครับ
รู้สึกอิ่มมาก ไม่ได้ตกกับเขานะแต่อิ่มนะ ผมไปลองมาแล้วผมเราตกมาแล้วก็รู้สึกว่าตกไม่ยากอย่างที่คิดหรอกสำหรับนักตกกุ้งที่ นักตกปลาที่กำลังจะมาตกกุ้งเออก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะ อย่างที่เห็นในคลิปก็มีแค่ คันกับสายกับทุ่น เหยื่อที่ที่ร้านเขามีให้ ลงทุนผมว่าไม่กี่ร้อยบาทก็ตกได้แล้วนะ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ก็มีจำหน่ายอยู่นะฮะ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆแล้วกันแนะนำให้รู้จักนะอยู่ประชาอุทิศเจ็ดสิบหก
ครับ
ทุ่งครุกรุงเทพ
ไม่ลึกมากเข้ามาไม่ลึกมาก
นะเข้ามาไม่ลึกมากก็ก็ ใครไม่เคยมาก็หลงกันนะ
แต่ไม่เป็นไรเรามีเออ
<laughs> นี่จีไอ้ปักหมุดได้ปักหมุดได้ไอ้มาตามเข็มเลย
ตรงเป๊ะเลย
อย่าลืมแล้วกันนะติดตามไว้นะครับไม่ว่า พวกเราจะพาคุณไป ที่ไหน ไปทำอะไร ไปทำไปทำไม
ทำไมอ่ะพี่
<laughs> ไปทำอย่างนั้นแหละ
ไปตกปลา
ไปตกปลาบ้างตกกุ้งบ้างนะ ก็ <coughs> กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับ อ่าใน YouTube ก็กด Subscribe ใน Facebook ก็กด
สับตะไคร้
ติดตามเออทับเมื่อตั้งตะไคร้ทั้งมันสุดเลย นะฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ เย็นแล้ว ไม่คิดพูดอะไรบ้างเหรอครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอะไรเงี้ย
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เอามาพูดกูทำไมมองที่ดิมองนี่
ไม่เอาก็พี่พูดได้พี่ก็มันก็พูดแล้วกันเอาสวัสดีครับ
อ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ